สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โมฑนาเซรามิกนะคะ สำหรับที่ร้านของเรา เนี่ยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สร้างสรรค์มาจากแรงบันดาลใจจากสังคโลก ก็คือเรานำแรงบันดาลใจจากสังคโลกค่ะ มาทำ ทั้งกระบวนการคิดทั้งกระบวนการทำก็คือดึงรากเหง้าของเราอะค่ะ มาทำเป็นผลงานที่มันเป็นโมฑนาเซรามิก ในส่วนของเรานั้นเริ่มต้นตั้งแต่ทำดินเลย ก็คือว่าเราใช้เทคนิคโบราณเนาะเทคนิคการทำดินแบบโบราณก็คือใช้มือทั้งหมด คือดินก็จะใช้ดินในท้องที่ ทีนี้ อยากจะแนะนำในส่วนทำดินด้วยว่า เราของเราเนี่ยแทบจะเป็น zero waste ก็คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การทำดินเลย หลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จอะค่ะ มันจะมีดินที่เราตกแต่งเนาะตกแต่งแล้วมันต้องขูดทิ้งไป แต่ว่าในส่วนดินที่เราขูดทิ้งไปเนี่ย เราก็นำกลับมา reuse ใช้ใหม่ด้วย เช่นเดียวกับในส่วนของการทำเคลือบ ในการทำเคลือบเนี่ย เวลาที่เราล้างอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถนำเคลือบตัวเดิมอะค่ะ กลับมาใช้ใหม่ได้ โดยที่ว่าแต่เราก็ต้องรู้ สูตรพื้นฐานของมันเนาะว่าหลังจากที่เราล้างแล้วเนี่ย ไปผสมกับเคลือบเดิมแล้วเนี่ย มันจะต้องมีความถ่วงจำเพาะเท่าไหร่อย่างไง อันนั้นเป็นขั้นตอนรายละเอียดแต่ว่าในทุกขั้นตอนของโมฑนาค่ะ จะนำกลับมาใช้ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น อย่างกรณีที่ว่าขึ้นรูป ก็สามารถนำดินที่แต่งกลับมาทำใหม่ได้ หรือว่าพอเราเผาบิสกิตไปแล้ว มันจะมีบิสกิตบางตัวที่อาจจะไม่สมบูรณ์ แตกหักบิ่นร้าว สำหรับในตัวดินบิสกิตที่บิสกิตไปแล้วค่ะ เราก็มาทำเป็นดินก๊อก รู้จักดินก๊อกใช่ไหมคะดินก๊อกที่ว่าเอาไว้มาผสมเพื่อเพิ่มโครงสร้างให้เนื้อดินเวลาที่เรามาขึ้นดินสดอีกที แล้วในส่วนถ้าอย่างกรณี เผาเคลือบไปแล้วเนาะเผาเคลือบไปแล้ว กรณีถ้ามันมีชิ้นงานที่มัน บิ่นแตกร้าว เราก็จะนำไอ้ตัวชิ้นส่วนตรงนั้นนะคะมาทำเป็นงาน decorate อีกทีนึงค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนดินที่ว่าหลังจากที่เราขึ้นรูปดินดิบเนี่ย พอเราขึ้นรูปแป้นหมุนแล้วเนี่ย เราจะต้องขูดแต่งดินเพื่อให้มันเข้ารูปสวยงามแล้วก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการ ดินในส่วนนี้ค่ะ เราจะนำกลับไปทำใหม่ เพื่อที่ว่าจะได้ดินนวดแล้วก็เอามาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้คือตัวอย่างดินเนาะ แล้วก็ในส่วนนี้มันจะต้องไปผสมกับน้ำ เพื่อแล้วก็ไปกรองไปเกลอะแล้วก็เอามานวดทำใหม่อีกทีหนึ่ง ซึ่งดินตรงนี้ค่ะ เราก็จะมาตรงนี้ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะมาตรงนี้ก็คือ เป็นบริเวณที่ เวลาที่เราจะทำดินใหม่ เราจะเอาดินที่ ป่นๆเนี่ยค่ะใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ส่วนนี้มันจะเป็นที่เราล้างด้วยอย่างกรณีที่เราขึ้นรูปหรือกระบวนการในการขึ้นรูปต่างๆค่ะเวลาที่เราล้างน้ำดินอย่างเช่นในเนี้ย ตัวนี้มันก็คือ น้ำ ที่เราไว้เวลาที่เรา ตกแต่งชิ้นงานเนาะ พอเราเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะมาล้างในนี้ เพื่อที่ว่า จะเอาดินตัวเนี้ยกลับไปทำอีกครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นที่รวมดิน รวมน้ำต่างๆที่เรา ใช้ในการขึ้นรูป เพื่อที่ว่าจะไม่เป็นขยะเราจะกลับไปใช้ได้ค่ะโดยการทำดินใหม่